ครับพี่น้องนะครับมากับพ่อใหญ่ครูแก่แชร์ YouTube ด้วยครับบาทเนี่ยมาเบิ่งว่าแท้ได้บาทเนี่ยแท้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 เลย บรามันแท้ 1,000% ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นนี่ นะครับผมมี3ตัวด้วยคอกนี่นะครับเนาะ คอก โอ้นะครับผมสวัสดีครับพ่อใหญ่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยครับมาเบิ่งว่ามันเถอะโอ
ถ้าเรือมันเสียแรงเนาะ
้ โอ้เสียแดงตัวนี้ โอ้ดังปืดๆเลย ซื้อบ้านใดก่อน
ว้าว ว้าวว้าว
ว้าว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 นะครับเนาะ นี่ซื้อพร้อมตัวนี้ โอ้ยครับ
เออหัวบอกนั่น
โอ้ตัวแท้เลย
นั่นนั่นออกออก มันบ่เจ้าของมัน
อ๋อ ว่ามันเจ้าของมัน เจ้าของตัวเป็นเจ้าของพอดีนะครับเนาะ โอ้ซื้อวางใดก็ครูบาตัวอยู่น้ำนี่
ลุงริม
นุ่มริมนะครับนี่ โอ้เป็น
นั่นวางว้าว
ว่าตัวนอนอยู่พุ่นนี่
ตัวนอนเก้า
โอ้นะครับเนาะเอาบาทนี่ถามตัวอยู่ใกล้ๆนี่พอไป พูดขึ้นมานะครับโอ้ว่าพันแท้เลยครับเด้อนี่บรามันแท้เลยครับเด้อนี่คือของแท้ๆเลยนะครับผม โอ้ โอ้ถ่วมหัวนะครับเนาะเป็นตัวแม่เบิดนะครับเด้อ โอ้นมก็ดีครับนมก็ดีนมก็ดี
เขาโดดได้
เอา
นั่นนั่นมึงมาตำกูเนี่ย นี่ว่า130,000
ตัวเดียว130,000
เออ300,000แม่ใหญ่เนาะ
โอ้ตัวหนึ่งตัวละ300,000นะครับเด้อ300,000ผมบอกขามาเขาไปอยู่ใกล้ได้นะครับเนาะของเพิ่นกับบ่เฮาก็บ่กล้าเข้าไป ตัวละ300,000 300,000กว่า เดี๋ยวนี้ไว้หน่อยครูบา ตัวนี้เป็นแม่นบ่นี่ สองตัวนี้เป็นลูกบ่ ตัวนี้ว่านี่ตัวเข้าไปอยู่ในคอกกันอีกแม่หนึ่ง โอ้นะครับเนาะโอ้เดี๋ยวมาแล้วนะครับผมต้องถอยเนี่ยต้องถอยนะครับต้องถอยหรือมันจะมานั่งกินมันจะแต่ว่าเสียงดังขู่ข้าขู่ข้าอยู่ บ้านนี้บ้านใดก็ครูบานี่มันมีท้องมันบ่มีลูกมันบ่ ทับบ่ทุกตัวบ่ โอ้สามารถเบิ่งสามารถ ตรวจคันได้พร้อมนะครับด้วยนะครับเด้อโอ้ตัวงามครับว่าเบิ่งพี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ ของแท้เลยครับเด้อเด้อ
บอกมันคือไงเดี๋ยว
โอ้ตัวละ300,000นะครับตัวละ300,000 300,000เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งตัว300,000
พ่อสมบัติ
300,000กว่าๆผมนี่
บอกมันคือไง
เราเพิ่นเอามาอยู่นี่เอามาไว้อยู่เดินไปแล้วหรอครูบา
ตัวนึงได้ โดนเติบแล้ว
ได้มาอยู่นี่เป็นปีแล้วบ่ได้ยังไง หรือมาเพิ่งเอามา
โดนแล้ว
เป็นง้อเคาะ
อยู่เดือนปีหน้านี่แหละของที่ เดือนมกรา
โอ้
ไล่ออกไล่กันเลยมกรากุมภา
โอ้ โอ้นี่ครับนี่ครับครับ คนเขาให้ใกล้ได้ใกล้ได้บ่ล่ะเพิ่นว่าสิ
ได้
อย่าเป็นโรคเป็นภัยสนุกว่า
ว่าอยากให้
บ่มี
เพราะว่า เขาก็รู้ว่าเกี่ยวกับพวกนายฮ้อย เพราะว่าโลกมันหลายเดี๋ยวนี้มันตายบ่รู้จักสาเหตุเนาะ
เอาเฮานี่บ่
คือความเหตุตาย
โอ้อยู่ใกล้ๆเฮานี่
นี่พุทธ
กวางนี่ตายที่ห้าตัว
ก็จะไปจับไปบายไปไกลมันก็แล้วกันเนาะผู้ห่างๆก็บ่เคยไปบายมัน
เอา
แล้ว
เดี๋ยวก็ตื่นหรอกเดี๋ยวก็ตื่น
โอ้สามารถเบิ่งนั่นได้บ่
เขาจะปิดเลยที่ฟาร์มเขาถ้า โรคระบาดโรคหยังเขาบ่ให้คนเขาไปเยี่ยมเลย
นี่ผมก็ไม่อยากเข้าไปใกล้เป็นได้หรอกครับนี่เบิ่งนะครับได้ตัวละ300,000กว่าๆเลยครับได้นะ
ว่า
เป็นบรามันแท้เลยครับเด้อ
อ่า
บรามันแท้เลย ถ้าลูกออกมาก็จะเป็น3ตัวผลนั้นเนาะ ออกมาพร้อมกันนะครับคล้ายๆไล่ๆกันไปเลย นะครับเนาะ เพิ่นได้มาแต่ไสครับนี่มาแต่ไสเนาะ
อุทัยธานีครับ
มาจากอุทัยธานีนะครับเนาะ
มาล่ะ
มาจากอุทัยธานี
ต้องส่งป่าไปอยู่ มันลุกละ
มาจากอุทัยธานี
9
อ๋อ
มันเอามาสองตัวเลย
อันนี้แม่กับลูก
เอาแม่กับลูกนี่มาก่อนเริ่มแรก
นี่ลูกท้องสามเนี่ยลูกที่ได้ท้องนี่ตัวที่สาม
ตัวสาม
ลูกตัวแรก
อ๋ออันนี้ตัวใหญ่ป่ะทำไมนี่ อ๋อท้องที่สามแล้ว
เขามาส่งป่าหมุนตื่น
นี่แม่ลูกเขาเนี่ย
อ๋อแม่ลูกกันน้อยตัวนั้นไอ้แม่ลูก
แต่ว่า ลูกท้องแรก
ท้องแรก
ท้องแรก
อ๋อ
แล้วถ้าถามให้อย่าง
ท้องแรก
ตัวนี้เป็นท้องแรกแต่ว่า
น้องเก้า
ข้าวนี่เป็นอึก
ก็ปลาพอดี
อีกอันหนึ่ง
น้องเก้าเนี่ยมันพันนี่อย่างเนาะ
เอ็มเท่าไรก่อนครูบา บอกเขียนให้ผมเลยนะซื้อพันธุ์มันไหมพันธุ์เนี่ยก็
เขาลุกพอดีเขาจะลุก เพราะยังสมพรกับพวกหมด เขาลุกพอดี
เอาพันธุ์มาให้นะผมจะเขียนพันธุ์มันไปน้ำ
น้องเก้าเนี่ยมัน
นั่นนั่นลูกล่ะ
แม่ ที่ W
น้ำกินอยู่ยังไง
012
ไป
ฟีโน่
โอ้
แม่
ซีก็ข้าวแปลว่าอ่านว่าข้าวเลยนี่แปลว่าวัวนั่นนะข้าวซีโอนี่ข้าว
เนี่ย
012มันบ่ฟีโน่ ตัวใดนี่
นี่แหละน้องเก้า
ตัวนี้เนาะ
เชีย เชีย รายละเอียด
ครับเนาะ
เก้า
เอาน้องเก้าตัวนี้นะครับเด้อน้องเก้าตัวนี้ ตัวใดก่อนนี่บ่
แม่ แม่ของ น้องเก้าเนี่ยนี่พันมัน
พัน KR พัน KR 09นะครับเด้อพัน KR 09น้องเก้าคือตัวนี้นะครับเด้อนี่พัน KR 09นี่แม่เขาเป็นข้าว012พ่อเขาเป็น
แม่เขา
K โอ้นะครับเนาะพันตัวนี้นะเนาะ
ครับพันตัวนี้
ครับผม น้องเก้านะครับน้องเก้า09 KR 09นะครับผม เป็นเพศหญิงเป็นเพศหญิง นะครับผม
เพศหญิงลูกในท้องแรก
เป็นท้องแรก
แล้วก็ ตรวจครรภ์แล้วเป็น
ตรวจครรภ์แล้วเป็น
เพศเมีย
เป็นเพศเมียนะครับเด้อตรวจครรภ์ในเรียบร้อยนะครับเด้อเพศเมียตัวละ300,000กว่านะครับเนาะ300,000เท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับเนาะ ครับ มาจาก เอาถ้าเขามาสนใจต้องการถากทราบเนี่ยเฮ็ดจังไดเอาเบอร์โทรศัพท์ให้กันนะเบอร์โทรศัพท์ท่าน0เท่าไหร่
โทรศัพท์เนี่ยอยู่ฟาร์มเขาอยู่นี่ น้ำกันนี่ล่ะ
ครับผม นี่นะครับเด้อ ต้องการเจ้าของฟาร์มนะครับเด้อติดต่อมาขอนี่ครับผม นี่ครับผม
เป็นบรามันฟาร์ม ร้อยเอ็ดไทยแลนด์ 094
ครับครับตามนี้นะครับเด้อถ้าสนใจด้วยครับเด้อมาสนใจสอบถามรายละเอียดนะครับเด้อตัวละ300,000 กว่านะครับผม เด่นบรามันฟาร์มนะครับเด้ออยู่อำเภอหนองพอกบ้านหนองบัว ตำบลกกโพ อำเภอ หมู่ที่7หมู่ที่7ตำบลกกโพอำเภอ หนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
เห็นหูมัน
อ๋อนี่ด้วยครับผม อย่ามาไก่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 อาจจะเป็นเชื้อโรคก็ได้ด้วยเนาะ โอ้ครับผมสามตัวเลยครับเด้อตัวละสาม ตัวนี้แม่ใหญ่นะแม่ใหญ่แม่ใหญ่
แม่มาเหมือด
โอ้ แม่มันเบิดตรวจขั้นพร้อมเลยนะครับเด้อ ตรวจฟันแล้วเป็นลูกแม่เบิดทั้งสามตัวเลยนะครับผม เป็นผสมหลอดเหมือนบอกคุณบ่า
ครับ
ผสมหลอดผสมหลอดครับผม โอ้ของแท้นะครับของแท้นะครับผมของแท้อยากให้เบิ่งเด้ผมอยากมีเวลาโดนๆพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมเนาะ ครับสนใจนะครับเด้อสอบถามมาตามที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเด่นฟาร์มนี่แหละครับเนาะหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นในเบื้องแล้วนะครับผมอยากสอบถามรายละเอียดประการใดนะครับเนาะ ครับ ผมก็ได้รายละเอียดซ้ำนี่นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอมา ติดตามของพ่อใหญ่ครูแก่แชร์ YouTube พาเบิ่งว่างาม งาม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 โอ้สุดยอดเลยนะครับผมขอบพระคุณผมไม่เคยเห็นใส่แจ็คเสือเพิ่งผมไม่เคยเห็นนี่แหละครับผม ขอบคุณเจ้าของฟาร์มนะครับขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูลมาเอาพี่น้องได้สอบถามอย่างต่างๆมาตามหมายเลขโทรศัพท์ครับผมกดไลค์
รายละเอียด
กด Subscribe นะครับต่างๆต้องโทรมารายละเอียดนะครับเลยขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับ
เบอร์โทรศัพท์เราต้อง
เต็มแล้วว่ะ ไม่
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ก่อนตัวนี้ตัวยังก่อนนี่เคลื่อนวันตัวยังก่อนนี่
ตัวนี้ดีครับ ตัวนี้เป็นลูกวินเตอร์
วินซิเตอร์ โหจักเดือนหน่อยจักปีแล้ว
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ28 เดือนครับ
28 เดือนเนาะปีกว่าเนาะ ปีกว่า28 เดือน ซิเตอร์เนาะครับวินซิเตอร์เนาะ
มักตัวนี้
บาทนี้ตัวนี้เดี๋ยวบาทนี้
ตัวนี้เป็นลูกของโอลิมเพีย
ฮะ
โอลิมเพียครับ
โวเลนเทีย โอ้โวเลนเทียโวเลนเทียตัวนะครับ
นายมันยับจังไดก่อน
อย่าไปบ่ายอย่าไปไกลมันมือมึงเงินบ่สะอาด
บ่สะอาดง่ายหมู
มันกำลังมีโรคเป็นภัยออกมาไกลๆ
มันมีดอกเหล้า
โอ้โวเลนเทียนะครับ
ยับจังไดยับหูดูยับหู
บานตัวพ่นในบ้านตัวพ่นเป็นตัวแม่บ่แม่
แม่ครับตัวแม่กันครับ
หมายถึงว่าแม่สุดแม่ใหญ่สุดบ่ มันเป็นแม่คอกได้พุ่นนะครับเอาพันอย่างพันตัวนั้น อเมริกันบรามันนะครับอเมริกันบรามันนะครับเนาะ บาดนี้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่ ได้มาจังไดเป็นง้อคอกเอามาจังได
น้ำเข่าครับผมน้ำเข่าจากทางภาคกลางฟาร์มทางภาค
ฟาร์มทางภาคกลางมานะครับเนาะนำเขามาเบิดเลยมันว่าเอาตัวแรกมาตัวนั้นมาจากปีแล้วตัวนั้น
ตัวนั้นประมาณ5 ปี
เอามาไว้ไหม
ตัวนั้นเพิ่งได้เลี้ยงได้ปี2
ยืมเฮานี่
ปีเนี่ย
เพิ่งในปี2 ปีเนาะแล้วก็มีลูกคือตัวนี้บ่จังซี่บ่
ครับเป็นวัวน้ำเข่ามาแต่ละฟาร์มเลยครับ
บ่
คนละหม่อง
เป็นลูกตัวนั้นเลยบ่
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะ ตัวนั้นกับอีกฟาร์มหนึ่ง ตัวนี้อีกฟาร์มหนึ่งเป็นซี่บ่ ตัวนี้อีกฟาร์มหนึ่ง โอ้นะครับเนาะ
คือว่าพอ
โอ้ตกราคาประมาณอยู่พุ่นนี่ถ้าผมประเมินอยู่เนี่ยประมาณสักตัวละ300,000 400,000พุ่นนี่เนาะตกประมาณนี้เนาะนี่เนาะ
มันได้200,000กูขายที่ละกู
<laughs> โอ้งอนะครับนะ
มีเงินเดือนละกู
ครับผมครับผม
ได้200,000ไปที่ละ
งองามงองามพี่น้องเด้ององามเด้อเอาอาหารจังไดบัด
ก็กินหญ้าปกตินี่แหละครับ
นี่นะปกติเอาให้มันจังได
ก็ พูดแล้วซะไว้น้ำมันนั่นแหละก็กินไปด้วย
คือบ่ใส่บ่มีห้างบ่หยังบ่
บ่ครับให้กินอยู่กับพื้น
ครับ โอ้ทั้งหลังรถจังซี่เห็นบ่อาหารมันให้อาหารหยังไงมีหัวอาหารพร้อม
มีอาหารข้นน้ำครับอาหารข้นกินน้ำแรง
อาหารคงกินครั้งเดียว
ไฟอะไรมาแรง
เที่ยวเดียว โอ้มีอาหารคมพร้อมด้วยการเลี้ยงนะครับด้วยเพิ่นมีอาหารคมพร้อมมีน้ำมันสิประจำเลยครับ
ไฟอะไรมาแรงกูนี่
เอาขอบคุณหลายๆโอ้คือดังกุกรากุกราโอ้งองามบาดครับงองามงองามนี่พาพี่น้องมาเบิ่งเด้ออย่าเบิ่งเด้อตามผมเอาท่านให้เบิ่งกันล่ะนั่นล่ะฟาร์มเพิ่นหมายเลขโทรศัพท์อย่างนั้นนะติดต่อเด้อ ติดต่อท่านสงขาดประกันใดถ้าจะได้เพิ่นซื้อเพิ่นขายในราคาใด สอบถามมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมว่าไว้เด้อครับเด้อเด่น ฟาร์มนะครับผมตามหมายเลขโทรศัพท์นั่นนะครับผม เด่นบรามันฟาร์มนะครับเนาะติดต่อมาตามนี้นะครับผมอยู่ในอำเภอหนองพอกนะครับเด้อบ้านหนองป่าบ้านหนองบัว อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับโอ้ตัวงามครับเว้ย โอ้ยอย่างไรสักตัวเด้
ตัวมึงเลี้ยงไม่ได้ฮะ
<laughs> ได้ครับผมขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ